ไปนะครับ เกี่ยวกับโรงงานไฟฟ้าชีวมวลที่เกิดขึ้นในตำบลเขาไม้แก้วของเรานะครับ วันนี้นะครับ เราก็ได้ บ้านนะครับได้ นอน กินอิ่มนอนหลับนะครับเพราะว่าจะไม่มี ให้กับพี่น้องชาวตำบลคนเขาไม้แก้วของเรานะครับครับพี่น้องชาวเขาไม้แก้วนะครับขอเชิญนะครับต้อนรับฮีโร่ของเรานะครับ ขอต้อนรับนะครับฮีโร่ของเรานะครับเข้า
กำนันเล่นการเมืองจะไปเล่นยิบแจ็คก็ผมผมบอกตรงๆเลยผมก็ไปเราจะ เออเออเอาตรง
เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะเมื่อผมเห็นแล้วนะครับผมจะพูดอะไรไม่ออก ในตอนนี้นะครับ อาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลาน ขอเชิญครับ ใช้เสียงหน่อย
ครับขอบคุณท่าน อดีต
แล้วจัดอันดับสวยๆมาร่วมกิจกรรมกับเขาเดินนิดหน่อยแล้วครับ <laughs> เออแต่พี่น้องขุนด่านของเราวันนี้ ให้เกียรติมาต้อนรับให้กำลังใจกันครับ นะครับก็ ขอบอกว่า ในเรื่องของโรงงานไฟฟ้าชีวมวลแล้ว พวกเรามองเห็นว่า จะเป็นอันตรายต่อลูกหลาน ในอนาคต ก็จึงได้ร่วมกันก้าวหน้าขณะนั้นได้เปิดโอกาสไว้ว่า อนุญาตให้เขาสร้างได้ครับ เพราะว่าพวกเราก็เกรงใจกันเนาะเออเมื่อมีคนขอเราก็มีมารยาทที่ว่าเออให้ แต่ว่าต้องถามประชาชนอีกทีนะเอออย่าเอาแต่เราสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลในชุดนั้น
ห้ากันยาศาลตัดสินให้เราชนะคดีไม่สร้างโรงงานโอ้เราแสนดีใจวันนี้เราแสดงความดีใจนะครับที่ให้เห็นนี่ครับเราก็จะอยู่กันควบคู่กันไปมิฉะนั้นแล้วอะไรก็แต่ที่จะบนเป็นมลพิษเป็นภาวะเข้ามาในตำบลแก้วนั้น เราไม่เอาฉะนั้นต้องถามพี่น้องประชาชนการปกครองระบบประชาธิปไตยต้องถามพี่น้องประชาชนจะทำอะไรแล้วอย่าดูถูกพี่น้องประชาชนมิฉะนั้นวันนี้คนตำบลเขาไม้แก้วได้สั่งสอนได้บอกบทเรียนเป็นอาจารย์เป็นไกด์ไลน์แล้วว่าอย่าคิดว่าพี่น้องตำบลเขาไม้แก้วนั้นจะอ่อนไหวตามท่านไม่มีทางวันนี้เราได้สอนแล้วที่ท่านไม่เชื่อเราเตือนแล้วเราบอกแล้วเราห้ามแล้วแต่ท่านไม่เชื่อวันนี้เราชนะแล้วเราชนะแล้วเราดีใจ
วันนี้ผมได้มา ตามคำร้องเรียน ของพี่น้องชาวเขา ตำบลเขาไม้แก้ว นะครับเกี่ยวกับเรื่อง โรงงานไฟฟ้าชีวมวล ที่เกิดขึ้น ที่พี่น้องได้ร้องเรียนไปนะครับว่าเขามาสร้างโรงงาน ตอนนี้ ศาลได้พิจารณา เรียบร้อยแล้วพี่น้องชาวเขาไม้แก้วนั้น ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับเพื่อปกป้องพี่น้องชาวตำบล คนเขาไม้แก้วนะครับพี่น้องชาวเขาไม้แก้วสู้มาสิบเอ็ดปี วันนี้เราชนะแล้ว
ครับก็ สาเหตุที่เราได้เดินมาเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าเราต่อสู้เรื่องคัดค้านเรื่องการก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าชีวมวลครับที่บ้านเขาไม้แก้วนะครับหมู่สามเราก็เริ่มคัดค้านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับก็ต่อสู้เรื่อยมานะครับแล้วก็เรามีการฟ้องศาลปกครองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยชาวบ้านได้รวบรวมรายชื่อนะครับฟ้องไปทั้งหมด แปดร้อยสิบสาม คนนะครับ ฟ้องเรื่องการถอนใบอนุญาต ของโรงงานไฟฟ้านะครับเราก็ เมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ศาลศาลปกครองชั้นต้นก็ได้ตัดสินยกฟ้องคดีของเรานะครับ ด้วยเหตุผลว่าเรา มุมมองที่เขาทำเนี่ยถูกต้องทุกอย่างครับเราก็เลยขออุทธรณ์ อีกครั้งนะครับต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับแล้วมาวันเมื่อ เดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก็ทำ ตัดสินนะครับโดยศาลปกครองสูงสุดให้ยก ยกเลิกใบอนุญาตนะครับรงสี่ของโรงงานไฟฟ้านะครับก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ครั้ง สำคัญของชุมชนเรานะครับซึ่ง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเราก็ต่อสู้ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ลงทุนลงแรง ของชาวบ้านไปมากมายไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะครับผมเป็นเพียงแค่ ตัวแทนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้จริงๆแล้วมันเป็นพลังของคนทั้งทั้งตำบลทุกภาคส่วนจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นท่านนายกหรืออบตผู้ใหญ่บ้านต่างๆนะครับรวมถึงน้องๆข้าราชการที่อยู่ในพื้นที่อบตด้วยนะครับก็ลุกขึ้นมาต่อสู้กันอย่างเข้มแข็งนะครับจนสามารถ มีวันที่แห่งชัยชนะนี้ได้นะครับเราก็จะได้ ชุมชนเราก็จะได้อยู่กันอย่างไม่มีใครคุกคามนะครับผมเอง ในวันที่เราไปฟ้องศาลปกครองผมก็ บนบานกับทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็สัญญากับตัวเองว่าถ้าเราชนะคดีนี้ได้นะครับผมจะเดินกลับ มาบ้านเลยนะครับซึ่งวันนี้เราก็ถือว่าได้รักษาสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเองแล้วก็ให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราก็เริ่มเดินทางตั้งแต่ วันที่แปด ตุลาคมนะครับจนถึงวันนี้ก็เกือบสำเร็จแล้วเหลือเวลาอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วนะครับ
เดินเดินมาจากที่ไหนครับ
ศาลปกครองกลางแจ้งวัฒนะครับ
อ๋อ
รวบรวมระยะทางก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล
เดินมากี่วันแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่แปดนะครับวันนี้เป็นวันที่หก เนี่ยเราก็สามารถยกตัวอย่างเรื่องความไม่ยุติธรรมสำหรับชุมชนเราขึ้นมาสู้ได้นะครับชุมชนมีสิทธิ์มีเสียงนะครับในการปกป้องพื้นที่ของเรานะครับหลังจากที่ต่อสู้เรื่องโรงงานไฟฟ้าได้แล้วนะครับ